โอเค มา ตายไปที่เรียบร้อยครับผม สาคู ต้นยักษ์ ต้นนี้ อือหือ ได้ทำการเจาะ แล้วก็หยอดยาลงไป ตาย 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 ตายเลี้ยว ตายเลี้ยว ตั้งใจให้มันตายเพราะว่า จะต้องเปิดแสงให้ ปาล์มได้ปรุงอาหาร ในบริเวณ ละแวกนี้ ใบสาคูจะคลุมทั้งหมด ปาล์มก็จะ สร้างผลผลิตไม่ได้ จึงต้อง ทำลาย เพื่อเปิดแสง โอเค ตามที่เรียบร้อยงานต่อไปก็คือเคลียร์ ทางที่แห้ง มา สร้างเป็นกองทาง ในสวนต่อไป ประมาณนี้ ครับผม